Okay, let's go.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง เจ็ดสี่สี่เจ็ด Take to Travel นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ถนนหมายเลข สิบสอง นะครับ ก็กำลังเดินทางไปที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปนี้สั้นๆนะครับ ไปถึงสะพานห้วยตองนะครับ ถ่ายบรรยากาศสองข้างทางให้ดูครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ รถไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ การเดินทางก็สะดวกครับ แต่แม้จะถนนอยู่บนภูเขานะครับ แต่ก็จะมีขึ้นเขาลงเขามั่ง แต่ก็ถือว่าเป็นถนนดีพอสมควรนะครับ เป็นเส้นหลักนะครับ ระหว่างภาคจากภาคเหนือตอนล่างไปสู่ภาคอีสานตอนบนนะครับ เส้นนี้ก็ถ้ามาจากมุกดาหารก็จะไปสิ้นสุดที่นู่นครับ ที่แม่สอดนะครับ จังหวัดตากนะครับ ระยะทางก็ไกลพอสมควรนะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ ถนนก็โอเคครับ สองข้างทางก็จะเขียวนะครับ บรรยากาศรีวิวถนนให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับ เพราะว่าการท่องเที่ยวช่วงหน้าฝนนี่ก็จะได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งครับ เพราะว่ามันสบายหูเนาะ เอ้ยสบายตาเนาะ ขับรถมองไปข้างทางก็จะเขียว วันนี้ก็เจอฝนมั่งนะครับ ช่วงเช้านะ ออกจากเอ่อขอนแก่นนี่เจอฝนนะครับ มาหมดฝนก็ตรงชุมแพนะครับ แวะทานข้าวที่ชุมแพข้าวเช้านะครับ ไม่มีฝนนะครับ จากนั้นมาก็ไม่มีฝนเลยนะครับ คิดว่าวันนี้ถึงพิษณุโลกก็น่าจะไม่มีฝนนะครับ เดี๋ยวก็ดูไปเรื่อยนะครับ แต่ว่าคลิปนี้ผมจะถ่ายสั้นๆนะครับ เพราะว่าวันนี้มีแผนที่จะเที่ยวที่เอ่อเขาค้อด้วยนะครับ อาจจะแวะถ่ายรูปแวะร้านกาแฟที่เขาค้อก่อนจะเดินทางกลับพิษณุโลกนะครับ ยังไงก็ เอฟ ซี ตามกันไปเลยนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงลงเขานะครับ สังเกตครับจะมี ก้อนหินดินสไลด์ลงมานะครับ อันตรายนะครับเส้นนี้ ถ้าหน้าฝนนี่ต้องระวังหินร่วง นะครับ เคยมีอุบัติเหตุด้วยนะครับ หินร่วงลงมาทับรถนะครับ ข้างหน้าเรานี่ก็จะเป็น พอลงเนินปุ๊บก็จะเจอสะพานห้วยตองนะครับ เป็นสะพานที่สูงที่สุดมั้งครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ พอลงจาก ภูเขานี่ก็เจอสะพานห้วยตองเลยนะครับ เป็นสะพานที่โค้งนะครับ สูงแล้วก็โค้งด้วยนะครับ ขับรถก็ต้องระวัง มากๆเลยครับ ช่วง นี้ครับ บางทีอาจจะหลุดโค้งได้นะครับ หลุดโค้งนี่ลงเหวอย่างเดียวนะครับ เพราะว่ามันเคยเกิดอุบัติเหตุรถบัส ตกลงไปแล้วนะครับ เมื่อหลายปีก่อนนะผมก็จำไม่ได้ว่าปีไหนนะแต่มีครับรถบัส สายอีสานไปเชียงใหม่ ไปเชียงรายนะครับ ตกสะพานห้วยตองนะครับ ช่วงนี้เป็นขาลงนะครับ ก็ จะอันตรายนะครับ ใช้เกียร์ต่ำนะครับ ผมก็ขับประมาณหกสิบนะครับ ลงเขานี่หกสิบนะครับ แต่วิวสวยนะครับ ชอบมากเลยครับ ภูเขาก็สวยงามครับ ช่วงนี้ห้ามแซงเด็ดขาดนะครับ อันตรายสุดๆ มีป้ายเตือนเป็นระยะระยะเลยนะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่ไม่เคยเดินทางมาเส้นนี้ก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับ เส้นนี้ก็ ส่วนมากก็จะเจอภูเขานะครับ จากชุมแพถึงพิษณุโลกนะครับ ภูเขาล้วนๆนะครับ ก็จะมีทางเรียบอยู่นิดเดียวครับ ช่วงหล่มสัก ก่อนถึงหล่มสักแล้วเลยหล่มสักไปนิดหนึ่งก็ขึ้นเขาต่อเลยครับ จากนั้นก็ยาวเลยครับ ถึงอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกครับ เขาครับ ก็ไม่ง่าย นะครับ ขนาดใช้เส้นทาง เส้นหมายเลขสิบสองนี่คือต้องระมัดระวังครับ พอมาถึงชุมแพนี่ต้องพยายามเติมน้ำมัน กินข้าวอะไรก็แล้วแต่เติมน้ำมันพักผ่อนกันครับ นี่ครับข้างหน้าเรานี่เป็นสะพานห้วยตองครับ พอลงมาเจอสะพานปั๊บมันก็จะโค้งใช่ไหมครับ มันจะโค้งเลยนะครับ สะพานโค้งนะครับ นี่ครับ ถ้าเราลงมาเร็วนี่คุมรถไม่อยู่นะครับ ลกตกเหวเลยนะครับสูงมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะจอดแล้วก็ถ่ายรูป มาให้ดูเนาะ ถ่ายรูปข้างสะพานให้ดูครับเพราะว่าตรงนี้แหละครับเป็นจุด ที่คนมาก็จะชอบมาจอดถ่ายรูปนะครับ เดี๋ยวผมจะจอดข้างๆแล้วก็เดินมาถ่ายรูปให้ดู ให้ เอฟ ซี ได้ดูครับเพราะนานๆผมจะได้มาทีหนึ่งนะครับเส้นนี้ จะได้ผ่าน สักครั้งเดี๋ยวก็ลงไปถ่ายรูปให้ เอฟ ซี ครับลงมาแล้ว ถ่ายย้อนขึ้นไปครับทางนู้นครับ ดูสวยงาม ก็จะมีขายอาหารนะครับตรงนั้นข้างหน้านะ รถก็เปื้อน เดี๋ยวเดินไปตรงสะพานตรงที่เราถ่ายรูปกันครับ ก็มีคนมาลงมาถ่ายรูปเยอะนะครับตรงนี้ ส่วนมาก คน ผ่านก็จะจอดรถถ่ายรูปนะครับ ที่มองเห็นนั่งอยู่นี่ก็คือ น้องเขานั่งถ่ายรูปนะครับ มาจากยิ้มโฟโต้นะครับ ไม่ใช่ตำรวจนะครับมันก็มีหลายจุดนะครับที่ลงมาจากภูเขานี่ก็จะเป็นจุดเป็นจุดนะครับที่น้องเขานั่งถ่ายรูปนะไม่ใช่ ตำรวจนะครับไม่ใช่ถ่ายจับความเร็วนะครับคือถ่ายภาพนะครับให้เราไป ซื้อภาพจากเพจเขาครับถ่ายภาพลงเพจนะครับ โฟโต้ยิ้มนะครับ Facebook ยิ้มโฟโต้นะครับ ไม่ใช่ตำรวจนะครับสังเกตนะครับถ้าตำรวจจะไม่มีป้ายนะครับ เดี๋ยวถ้าเราเดินทางไปทางเขาค้อก็จะเจอบ่อยนะครับ เจอถี่ด้วยนะครับเป็น พวกน้องๆที่เขาทำงานถ่ายภาพลงเพจนะครับ นี่สะพานห้วยตองครับตรงเป็นห้วยตองนะครับ กมที่สามเจ็ดสี่ถึงสี่ห้าหก นู่นนะครับข้างล่างนะครับสูงนะครับนะ แต่มันมีต้นไม้ขึ้นเนาะ มันก็มองไม่ชัดเท่าไหร่แต่ว่าสูงมากครับ น่าจะตึกหลายชั้นน่ะน่าจะหลายเมตรนะครับหลายสิบเมตรนะ ห้าสิบเมตรได้มั้ง ตรงกลางอ่ะ ถ้าต้นไม้ไม่นั่นก็จะมีเห็นเสาเรียงเลยนะครับ แต่ทีนี้ต้นไม้มันขึ้นครับ มันเลยมองเห็นไม่ไม่ชัดเท่าไหร่ นี่ครับสะพานห้วยตองครับ เอฟ ซี ถ้ามาเส้นนี้ก็ไม่ควรพลาดนะครับ ผมถ่ายย้อนขึ้นไปให้ดูนะครับ ไปครับเดินทางต่อกัน ยาวๆเลยครับ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆนะครับที่เข้ามาติดตามดูคลิปจนจบนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง เจ็ดสี่สี่เจ็ด Take to Travel เจ โอ วัน Official ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับเจอกันคลิปหน้านะครับ